รายการบ่านวยกั๊กมาปะพ่อแม่พี่น้องแถมแล้วนะครับผม วันนี้มีปัญหานักอกนักใจขนาดจะมาขอคำปรึกษาจากหมู่เฮาเรื่องเป็นเรื่องก็คือเจอี้ได้ไปฮู้จักสาวเนาะตั้งเมืองใต้เมืองล่างพุ่นนะปัดโทโทโรเฮาเป็นโตดก็ว่าจะได้ก็บ่ฮู้นี่บัดเดียวก็นักอกนักใจลุกที่นอนมาบัดเดียวเนี่ยก็มานั่งเนี่ยนี่ก็ฮือเฮาซ้ำหลำฮือเบอร์โทรศัพท์มันไปเหียเรื่องมันนะบัดเดียวก็กลัวมาโทรมาหาใบก็มากึดในใจเนี่ยเอ้าปาดโทรโทรมาแต่น่ะนี่โทรมาแต่หวัดดีครับ
สวัสดีจ้า
เออหวัดดีหวัดดีอิลาอิลาคนงามว่าจะได้ก็นี่
พี่จะ พี่จำหนูได้ไหมคะ
เออเออได้อยู่ได้อยู่ได้ได้ได้
พี่ทำอะไรอยู่คะ
อ๋อกำลังกำลังนำสินค้าเข้ามาสินค้าเข้ามาครับเออบริษัทพ่อจัดตั้งมาเป็นบริษัทนำเข้าและส่งออกนะลูกบริษัทนำเข้าและส่งออกโทษโทโทโรสาวช่ำโทรมาไอ้เฮาก็ว่าบริษัทนำเข้าและส่งออกนี่นำเข้า <laughs> ปัดโทโทถ้ามันหู้อยู่หมกไดตาเนาะเนี่ยนำเข้านะครับเออบริษัทอีปอก็พอแต่นี่เออนะบริษัทนำเข้าไปซื้อมานะแล้วก็เอามาใส่กล่องแล้วก็ส่งออกอีลาปุ่นมันถ้าจะเจียดแต่นี่นะเออเออ
น่าภูมิใจเนาะ
ฮั่น
กิจการของพ่อ
เออ
นำเข้าส่งออกเหรอ
เออ
พ่อ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นหนู ขอ ค่าสินสอดหนึ่งล้านนะคะ
ว้าทำโมกสั
สร้อยยี่สิบบาทนะคะ
ปาดเท่าเงินล้านก่อนได้ซอยสาวบาทตายละแล้วก็นำออกจากหมอกหือถึงจะได้ล้านนี่เออพอดีอีป้อหลำไปบอกไว้อีป้อมีบริษัทนำเข้าและส่งออกเรียกมันนะสาวก็เจี๊ยแต่เนี่ยบริษัทของอีป้อต้นทุนจดไปร้อยล้านบอกมันสาวเจี๊ยแต่เนี่ยโทรศัพท์มาพอบ่เดี๋ยวนี้จะได้หมูเฮามันจะเอาล้านหนึ่งนี่ฮึล้านเอาล้านหัวอีป้อนี่ได้กะ
หนูคุยกับพ่อกับแม่แล้วนะคะ ว่าพ่อจะมาสู่ขอหนู
ปาดทบโทษไอ้นั่นก็หม้อใบไปอู้พ่อแม่เหียนแล้ว ว่าอีป้อจะไปขอบันนวยกักจะไปขอจะเอาถึงล้านก่อน ปัทโทโทธัมโมสังโฆเหียเตอะ
ทองยี่สิบบาทนะคะ
เอาท้องแหมสาวบาท โทโทถ้าเอาท้องสแตนเลสฮือมันมันจะเอาก็จะฮือ ปาดโทโท เอออีลาอีลาเงินร้อยล้านนี่จะเอาเงินเงินกีบกับเงินไทยนี่ฮะ
เอาเงินไทยค่ะ หนึ่งล้านบาทถ้วน
ปา ดโทโทโทธัมโมสังโฆมันบ่ตั้งขนาดขายบริษัททิ้งยังบ่กุ้มเดียวกันนี่ฮะ ขายบริษัท ขว้างไปฮึ อันนี้จะขายได้ตอนใดจ้าฮึนี่ โทโทธัมโมสังโฆ โทโทกูวันนี้อีป้อไป ทำงานที่บริษัทเนาะ ก็ขี่รถเบนซ์ไปนี่อีลาเหยกูวันนี้นะ เออ เอาจีอีลา ปูนี่หายนี่เนาะ
ค่ะ
เอออีป้อก็บ่ใจต่อ อีป้อขอเหียห้าร้อยบ่ได้กะเหอะ จากล้านหนึ่งนี่เนี่ย
ไม่ได้ค่ะ หนูคุยกับพ่อกับแม่แล้ว
โอ้ ปาดโทโทอีป้อต่อห้าร้อยก็บ่ฮื้อ
ก็จิตการคุณพ่อเป็นร้อยล้านนะคะ
จะเนี่ยจะ แม่น ร้อยล้านโทโทร้อยล้านบ่ใช่หยังนะที่ว่าร้อยล้านอู้มันนี่นะมันที่มันเจียนี่นะ ไอ้เบียร์นี่ฮะไปเอาแหมล้านหนึ่ง เนาะ กล่องกระดาษเขาก็ไปเอาแหมล้านหนึ่งนี่ไง รถทีบก็ไปเอาแหมล้านหนึ่งหนังสือก็เอาไปแหมล้านหนึ่งถึงหมดอยู่ในอีปอไปติดต่อร้อยล้าน เขาก็เนื้อเป็นเงินร้อยล้านบาทบทแม่นเขาจะตอบเขาว่าจะได้นี่ฮึ ก็เลยมาขอความร่วมมือจากท่านนะครับช่วย บานวยกักพิจารณาจิมล้อว่าเขาจะร่วมไม่ร่วมมือกันตอบตั้งสาวตั้งเมืองใต้เมืองล่างจิมนะครับจะให้ผมแก้จะได้ กูวันนี้ผมก็นำเข้ามาไป ซื้อมาก็นำเข้ากองเนาะครับ บริษัทนำเข้าแล้วก็ส่งออกใส่ใต้รถไปไปขาย นะครับ บริษัทก็อยู่แถวตะเนี้ยนะห้องพักก็เปิดโรงแรมจันหนึ่งอยู่ นะฮะพนักงานตึงหมด ก็หลายคนอยู่ ขี่รถเบนซ์ไปทำงานเนาะครับนี่รถเบนซ์กันนี่เป็นรถคู่ชีพ ขอฝากหมู่เฮาจิมครับเนอะ ช่วยพิจารณาช่วยผมจิมจะตอบเนี่ยจะได้จะแก้ไขปัญหาชีวิตจะได้นี่ตั้งรายการบรรณก็คงจะมีคุณงามความดีบรรณักก็น้อยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ฮือแก่บ่านวยกักจิมเนอะครับเนอะขอบคุณครับ